สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่สั่ง action แล้วน้องลื่นแนะนำตัวได้เลยนะคะ
ได้ครับ
พร้อมนะคะ action
สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ตอนนี้อายุ20 ปีครับ ตอนนี้ปัจจุบันผมเป็นนักศึกษาอยู่ครับ นิยามความเป็นตัวเองเหรอครับ ตอนนี้ผมนิยามความเป็นตัวเองไม่ออกอะครับ คือ ตอนนี้อะครับผมเป็นคนที่ ไม่มั่นใจในตัวเองเลย แล้วก็ ผมกลัว โดนดูถูกจากคนรอบข้างด้วยครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมทำตอนเนี้ยครับมันขัดกับบุคลิกผมครับ ความใฝ่ฝันเหรอครับ จริงๆผมอยากเป็นบอยแบนด์ครับแต่คือ ผมยังขาดความมั่นใจอยู่ครับ คือผมก็ทำไม่ได้ครับ คือผม ใช่เราทำได้ พี่ครับผมสามารถนิยามความหมายของตัวเองได้แล้วครับ
เยี่ยม ดี ดีมาก เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหน มุมไหนของประเทศไทย ขอแค่เพียงคุณมีความมั่นใจ กล้าออกจากกรอบของตัวเอง เราพร้อมจะเปิดรับคุณ คุณเป็นใคร ฉันคือสเกลที่จะคอยมองหาเด็กที่มีความสามารถ ให้มาเป็นไอดอลบอยแบนด์ไม่ว่าจะร้อง เต้น แรปขอให้คุณมีความสามารถ แล้วมาเจอกับเราในแต่ละภูมิภาค รอบออดิชั่นภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่น 13 มกราคม ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ 20 มกราคม ภาคใต้จังหวัดสงขลา 27 มกราคม ภาคตะวันตกจังหวัดราชบุรี 3 กุมภาพันธ์ ภาคตะวันออกและภาคกลางจังหวัดกรุงเทพ 10 กุมภาพันธ์ พร้อมหรือยังกับโอกาสที่คุณจะได้เป็น International Boy Band กลุ่มแรกของประเทศไทย เป็นศิลปินระดับ global กับเราในรายการ The Survival Thailand.